ตอนนี้ครับ ใครกำลังจะซื้อ Gaming Notebook ผมแนะนำว่าอั้นไว้ก่อนเลยนะฮะเพราะในช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมางาน CES เนี่ยทั้ง Intel และ NVIDIA ครับเปิดตัวของใหม่มานะครับ NVIDIA ก็การ์ดจอ RTX 50 Laptop Intel ก็มีไอตัว Arrow Lake หรือว่า Core Ultra 200H ของฝั่ง Gaming Notebook มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับหลักๆแล้วนะครับพื้นฐานภายในฮะก็จะเหมือนกับไอตัวของทาง Desktop ที่มันเป็นแบบรหัส S อะไรอย่างนี้นะครับพื้นฐานของตัว P-Core ฮะใช้ Lion Cove E-Core เป็น Skymont นะครับสิ่งแตกต่างกันระหว่างรหัส H กับ S หรือว่าไอ้ Gaming Notebook กับ Desktop เนี่ยก็คือในส่วนของการบริโภคพลังงานนั่นเองนะครับโปรเซสเซอร์ตัวใหม่เป็น Tile Base นะครับเขาสามารถ scale อะไรได้หลาย ๆ อย่างนั้น ไม่ว่าจะเป็นการเอานู่นออกใส่นี่เข้าไป หรือว่าจะลดการกินไฟความแรงมันลดลง แล้วก็อยู่ในการปล่อยความร้อนที่เหมาะสม ก็สามารถทำได้ทั้งนั้นนะครับครั้งนี้ฮะก็จะเหมือนตัว Desktop แต่ว่ามีการ scale การกินไฟลงมาเท่านั้นเองนะครับสิ่งแตกต่างกันอีกนะครับก็คือจะมีการใส่ LPE Core หรือว่า Low Power Efficient Core ให้ไปด้วยเช่นกันเหมือนกับในยุคของ Meteor Lake ฮะส่วนด้านชิปกราฟิกนะครับจะเป็นในยุคของ Battle Mage อะไรอย่างนี้แล้วหรือเปล่านะครับจริงๆมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ด้วยความที่ Intel เนี่ยเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าไอ้โปรเซสเซอร์รหัส H ทั้งหลายเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในพวก Gaming Notebook ซึ่งก็จะมีการ์ดจอแยก หรือมันก็ไปอยู่ในพวก Workstation ที่มีการ์ดจอแยกเช่นกันนะครับเขาก็เลยไม่ได้ให้ดีเหมือน Lunar Lake นะครับ Lunar Lake เนี่ยมันเป็น Thin and Light ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างมันต้องจบในตัว CPU แต่อันเนี้ยเขาไม่ได้เน้นขนาดนั้นนะครับเขาก็เลยเอาไอ้ตัวชิปกราฟิกเป็น Alchemist Plus ให้มาไม่ได้ให้ Battlemage XE2 มาเหมือนกับตัว Lunar Lake นั่นเองนะครับ Xe LPG Core เนี่ยจะให้มาสูงสุดที่ 8 Core นะครับแล้วก็ตัว NPU เนี่ยก็จะไม่ได้แรงเท่าไหร่เช่นกัน เพราะว่า Arrow Lake H เนี่ยจะให้มาแค่ 13 TOPS หรือว่า 13 TOPS ในขณะที่ Lunar Lake เนี่ยให้มาที่ 45 TOPS นู่นเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันครับก็จะเป็น Process Node N3B ของทาง TSMC ที่เป็นผู้ผลิตให้ และวันนี้ผมมีผลทดสอบมาให้ดูกันนะครับ เป็นของ Intel Core Ultra 7 255H นะครับก็จะเป็น laptop segment ในตัวแบบกลางค่อนบนเหมือน Intel Core i7 H Series อะไรสมัยก่อนเลยนะครับ ครั้งนี้มี 16 core นะฮะแบ่งเป็น 6 P core 8 E core และ 2 LPE core มี thread รวมที่ 16 thread นะครับ ไม่ใช่ 22 thread เหมือนตอน Meteor Lake แล้วนะ เพราะว่าครั้งนี้ไม่ให้ Hyper Threading มาแล้วนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปนะครับ เพราะว่าทุกคนก็คงรู้กันแล้วนะครับ แม้ว่า Intel เนี่ยจะตัด Hyper Threading ออก แต่ว่าประสิทธิภาพของตัว E core ของเขาเนี่ยมันดีขึ้นจริง จนสามารถมาแทนที่ตรงนั้นได้เลยเหมือนกันนะครับ คะแนนฮะเป็นของโปรแกรม Passmark นะครับ การทดสอบ Single Core เนี่ย 25H นะครับทำคะแนนออกมาได้ที่ 28,867 นะครับ เมื่อเทียบกับตัว 15H นะครับ ตัวนั้นทำได้ที่ 25,000กับอีก32 นะครับ ก็ถือว่าแรงขึ้นประมาณ 32%นะครับ สาเหตุที่แรงขึ้นเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่ามาจากพื้นฐาน P Core ตัวใหม่พื้นฐาน Lion Cove ที่มันดีขึ้นนั่นเองนะครับ เทคโนโลยีการผลิตอันใหม่เนี่ย N3B ของทาง TSMC มันก็มี efficiency ที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ clock speed เนี่ยดีขึ้นประมาณ 300 เมกะเฮิรตซ์ด้วย จึงเป็นผลโดยตรงกับคะแนน Single Core แบบนี้นะครับ และคะแนน Single Core เนี่ยแน่นอนนะครับ เวลาไปเล่นเกมมันก็จะมีผลมากที่สุด เพราะว่า P Core เนี่ยถูกใช้เป็นหลักอยู่แล้ว ถ้า Single Core แรงขึ้นก็แปลว่าประสิทธิภาพในการเล่นเกมเนี่ยควรจะดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามอันนี้เป็นในเรื่องของ ด้านการ benchmark เฉยๆนะครับ เพราะว่าตอน Intel Core Ultra 200 ฝั่ง Desktop เปิดตัวมาเนี่ย benchmark การทำงานอะไรต่างๆ มันก็ดีอะฮะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วไปเจอการเล่นเกมจริงๆ มันกลับไม่ได้ดีซะอย่างนั้นเลยนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ว่าฝั่งที่เป็นแบบโน้ตบุ๊กเนี่ยถึงแม้เป็นสถาปัตยกรรมเดียวกัน ก็ไม่แน่ว่าอาจจะดีกว่ากันก็ได้นะ หวังว่าเป็นอย่างนั้นแล้วกัน